สวัสดีค่ะ ใน EP นี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาสอนการใช้คิวรี่กันค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในหน้า Access นะคะ แล้วก็จะเข้าไปตัวที่สร้างนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ มาดูในหมวดของ คิวรี่ นะคะ คิวรี่ จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ จะมีตัวช่วยสร้าง คิวรี่ นะคะ แล้วก็ออกแบบ คิวรี่ วันนี้เราจะมาใช้ในของออกแบบ คิวรี่ กันค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการใช้ข้อมูลไหนในการออกแบบ คิวรี่ นะคะ เราก็จะใช้เป็นของพนักงานค่ะ สามารถคลิก 2 ครั้ง หรือว่ากดเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะขยายตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาแสดงนะคะ เราจะใช้เป็นของรหัสพนักงานนะคะ แล้วก็จะชื่อพนักงานนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเงินเดือน คลิก 2 ครั้งนะคะ หรือว่าสามารถเลื่อนลงมาอย่างนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูในมุมมองของแผนข้อมูลกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มันก็จะแสดงขึ้นมานะคะ ที่เราเลือกไป จากนั้นเราก็มาดีไซน์เลยค่ะ เราก็จะหาโบนัสก่อนนะคะ จะเขียนไว้ว่าโบนัสนะคะ เคาะใส่เครื่องหมายโคลอนค่ะ เคาะอีกทีนะคะ แล้วก็จะใช้วงเล็บใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาคูณกับของเงินเดือนค่ะ วงเล็บปิดนะคะ เครื่องหมายดาวนะคะ จะใช้ในของตัวแทนของการคูณนะคะ คูณ 0.005 นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะมาหาของภาษีกันค่ะ ก็จะใช้คำนวณว่าภาษี แล้วก็เคาะใส่เครื่องหมายโคลอนนะคะ เคาะใช้วงเล็บค่ะ วงเล็บใหญ่ เขียนเงินเดือนนะคะ วงเล็บปิดค่ะ ภาษีนะคะ เราก็จะใช้เป็นคูณ 0.07 นะคะ เมื่อโบนัสเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหาของเงินเดือนสุทธิกันนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าเงินเดือนสุทธินะคะ เคาะใส่เครื่องหมายโคลอนค่ะ เคาะนะคะใช้วงเล็บปิดค่ะ ใช้เป็นวงเล็บใหญ่นะคะ แล้วก็จะหาของเงินเดือนนะคะ นำเงินเดือนนะคะมาบวกกับโบนัสนะคะ บวกนะคะ วงเล็บใหญ่เปิดค่ะ แล้วก็มาลบหักของภาษีนะคะ ใช้วงเล็บปิดค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะ เปิดนะคะในมุมมองออกแบบ นี่ค่ะเขาก็จะหาของโบนัสมาให้ค่ะ แล้วก็ภาษีแล้วก็เงินเดือนสุทธิจากยอดทั้งหมดนะคะที่เราหักเหลือจากเงินเดือน 25,000 นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะใน EP นี้ไว้รับชมใน EP ต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ